ครับ ฝักบัวนะครับ ทุกท่านที่ฝักบัวตันนะครับ เนี่ย ดีมาดูเนี่ยครับ ทุกท่าน เศษฝุ่นเศษปูนนะครับผม เพียบเลยนะครับผม เดี๋ยวจะทำการล้างทำความสะอาดดูอีกทีนึงนะครับ ล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ ฝักบัวตันนะครับ เกิดจากบางทีสะสมของตะกอนเนาะ น้ำนะครับผม น้ำที่ไม่ค่อยสะอาดนะครับผม ก็อยู่ในช่วงการเทสเนาะ อาจจะมีเศษฝุ่นเศษอะไรนะครับ เข้าไปตันนะครับ เดี๋ยวเราก็สามารถเปิดแกะดูได้นะครับผม นะ ตอนนี้กำลังไล่ทำการเปิดแกะเทสนะครับ แกะได้ง่ายๆครับ เราสามารถแก้ไขเอง หน้าพุ่งปื๊ดเลยนะครับผม อย่างแรงเลยอ่ะนะครับ พุ่งปื๊ดเลย เนี่ย เมื่อกี้เศษฝุ่นเต็มเลยนะครับ เมื่อกี้อุดตันนะครับ นี่มาใส่ประกอบฝักบัว ใส่คืนก่อนนะครับ นี่ โอ้โห ปื๊ดเลยทุกท่านเนี่ย เมื่อกี้ไม่ไหลเลยนะครับ นี่ โอเค แบบนี้ถือว่าใช้ได้ครับ ผ่านแล้วครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ